สวัสดีครับ เอฟ ซี เลขเด็ด ห้าเก้า ทุกท่าน ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอ แนวทาง ชุดล่างลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ หนึ่งทับสองทับหกเจ็ด นะครับ สเต็ปของเลขเด็ด ห้าเก้า จะให้เด่นอยู่ ห้า ตัวและรองอยู่ เก้า ตัวนะครับ เราไปชมเลขเด่น เด่นชุดล่างตัวแรกได้แก่หมายเลข หกห้า ตัวที่สองได้แก่หมายเลข หกเก้า ตัวที่สามได้แก่หมายเลข หกแปด ตัวที่สี่ได้แก่หมายเลข เก้าห้า ตัวที่ห้าได้แก่หมายเลข เก้าแปดนะครับ ต่อไปเราไปดูเลขตัวรองกันนะครับ รองตัวแรกได้แก่หมายเลข หกศูนย์ ตัวที่สองได้แก่หมายเลข หกเจ็ด ตัวที่สามได้แก่หมายเลข เก้าศูนย์ ตัวที่สี่ได้แก่หมายเลข เก้าเจ็ด ตัวที่ห้าได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้า ตัวที่หกได้แก่หมายเลข ศูนย์แปด ตัวที่เจ็ดได้แก่หมายเลข หนึ่งห้า ตัวที่แปดได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้า ตัวที่เก้าได้แก่หมายเลข หนึ่งแปดนะครับ ชุดล่างลอตเตอรี่ของเราก็เปิดเลขเด่นออกมากันครบแล้วนะครับ เลขชุดล่าง ทั้งหมดนี้นะครับผมให้เด่น กว่าเพื่อนคือหมายเลข หกห้า และตัวที่สองคือหมายเลขหกเก้านะครับ ให้เด่นกว่าเพื่อนนะครับ ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ เลขเด็ดห้าเก้าชุดล่างลอตเตอรี่ในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดี ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ เราไปดูชุดเบื้องหลังการถ่ายทำชุดล่างลอตเตอรี่กันนะครับ ชุดเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับผมใช้หลักสิบล่างอยู่สามสูตรนะครับ สามสูตรมีเลขที่ชนกันคือหมายเลขหกนะครับที่ชนกันอยู่ที่สามสูตรนะครับให้หมายเลขหกเป็น หมายเลขที่เด่นนะครับหลักสิบล่างนะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างนะครับผมใช้หลักหน่วยล่างอยู่ที่สามสูตรนะครับจับชนกัน สามสูตรนี้มีหมายเลขห้าชนกันที่สามสูตรเลยนะครับผมเลยให้หมายเลขห้าเป็น หมายเลขที่เด่นนะครับ ส่วนหมายเลขต่อไปคือเป็นตัวรองนะครับ ในหลักสิบล่างผมให้หกเก้าศูนย์หนึ่งสูตรนี้เป็นสูตรเด่นนะครับ และหลักหน่วยล่างผมให้ หนึ่งห้าแปดเก้าศูนย์สูตรนี้เป็นสูตรเด่นนะครับ และสูตรที่สองสูตรที่สามคือจับเทียบชนนะครับ เมื่อจับหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างมาจับคู่กันแล้วก็จะได้เลขทั้งหมดอยู่ยี่สิบห้าตัวนะครับ สีเขียวคือจับหมายเลขตัวที่เด่นนะครับ สีเหลืองคือจับหมายเลขตัวรองนะครับ หมายเลขเด่นตัวแรกที่จับสีเขียวคือหมายเลขหกห้า หกห้าชนกันที่ตัวไหนบ้างนะครับหกห้าหมายเลขหกชนกันที่ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งหมายเลขหก หมายเลขห้าชนกันที่เลขเด่นล่างนะครับเลขเด่นล่าง สามตัวเด่นล่างและสี่ตัวเด่นล่างนะครับหมายเลขห้าชนกันที่เลขเด่นล่าง ตัวที่สองหมายเลขหกนะครับก็ชนกันที่เลขวิ่งเลขเก้าก็ชนกันที่เลขเด่นล่างนะครับ ดับล่างหมายเลขศูนย์และเลขสองนะครับ ที่จับตัวเด่นมาไม่ติดดับนะครับ ดับ สิบล่าง ดับสิบล่างได้หมายเลขสองและหมายเลขเจ็ด สิบล่างของเราได้หมายเลขหกนะครับ ไม่ชนดับครับถือว่าผ่าน หน่วยล่างของเราได้หมายเลขดับหน่วยล่างของเราได้หมายเลขสามและเลขเก้านะครับ หน่วยล่างของเราได้หมายเลขห้าเป็นตัวเด่นไม่ติดดับนะครับส่วนตัวรองจะติดดับนะครับ ดับจะหลุดหรือจะล่วงก็ ไม่อาจคาดได้นะครับ แต่ผมคิดว่าจับเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยชนกันแล้วนะครับเรามาลุ้นกันนะครับ หกกับห้านะครับ รอลุ้นนะครับลุ้นรวยนะครับ ถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณานะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านเลยนะครับ เลขเด็ดห้าเก้าชุดล่างลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดของเรา ในคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าถูกใจให้กดติดตามถ้าอยากแบ่งปันให้กดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่ในชุดเฉลยนะครับ สวัสดีครับ